เออเจริญเจริญลูกเจริญเออมีขวัญว้าย
ทำไมครับอาจารย์
โอ้ยขวัญเอ้ยอยู่ห้องแอร์มาหาอาจารย์ทำไมลูก
อันคือว่าอันผัวหนูมันเป็นมีเมียเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อ้าวแล้วเราเป็นอะไรลูกเอ้ย
เป็นกระเทย
น้อยใจไหมลูกเกิดมาอย่างนี้ลูกเอ้ย
ค่ะ
อยากหน้าตาสวยไหมลูก
อยากสิคะอาจารย์
เอาละเชื่ออาจารย์รับรองลูกจะเกิดมาได้สวยผิดปกติลูกเอ้ย
ทำไงอาจารย์
พรุ่งนี้วันอะไรลูก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็วันพฤหัส
พรุ่ง วันครูลูกเอ้ยตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วลูกนะ
ค่ะ
อาบน้ำปะแป้งแต่งตัวดีๆลูกไปใส่บาตรพระ
ค่ะ
พอใส่บาตรพระเสร็จปั๊บเดินเข้าบ้านลูกหายใจลึกๆลูกเอ้ยแล้วก็เอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟลูก
อ้าว
ไปซะเกิดใหม่ซะอีเหี้ย
อาจารย์ทำไมอาจารย์พูดหมาๆอย่างนี้
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ กดเลยครับ กดเลย กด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 เลยครับ อย่างนั้นแหละครับ กดเลยครับ